ตอนนี้ไม่เห็นหน้าตุ๊กแต่ว่าช่วงที่สองที่ตุ๊กจะไลฟ์สด เดี๋ยวจะได้เห็นหน้าตุ๊กเนาะจ้า ไม่ว่าในสวนหรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเห็นหน้าตุ๊กทั้งวันเด้อจ้าวันนี้ ลึกขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างเด้อจ้า เราทำชั่วโมงเราเป็นวันหยุดด้วยวันนี้วันหยุดมันต้องกอบโกยจ้า เอ่อ น้องไอซ์บอกว่า เฮ็ดอีหยังอีกพี่ตุ๊กอ้าว <coughs> ยายดวงบอกว่าโอเค น้องไอซ์บอกว่าอายุยี่สิบสี่เรียกน้องได้ไหมเรียกได้เรียกน้องทุกคนเรียกน้องไอซ์หมด เออคุณกระท่อมบอกว่าดีขึ้นแล้วครับขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงเป็นห่วงจ้ะไปดูคลิปแบบ ไปดูคลิปสั่นให้ให้พี่กระท่อมด้วยแล้วก็ไปดูอาการด้วยเนาะเออคุณกระท่อมอ่ะน่ารักมากๆเลยเด้อจ้า เออน่ารักมากๆเลยเห็นแบบหน้าหน้าหน้าพี่แกก็หล่อนั่นแหละแต่ว่าหล่อแบบโหดๆจ้า หน้าหน้าหน้าพี่กระท่อมอ่ะหล่อแบบโหดๆมันเป็นแบบโหดๆน่ะตุ๊กว่าในในความคิดของตุ๊กอ่ะ แต่ดูแลพ่อแบบดีมากเลยจ้ากางมุ้งกางอะไรแบบ โอ้ยอยากไปเอาแบบอยากไปคว้าไปคว้ามาจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจริงๆเลยแบบ หน้าโหดแต่ใจดีมากเลยจ้ะ take care พ่อปูเอ่อกางมุ้งให้พ่ออะไรอย่างงี้น่ะ แต่ว่าหน้าหน้าพี่เขาว่า ตุ๊กตุ๊กว่าพี่เขาหล่อแหละแต่พี่เขาไว้ผมยาวเนาะมันก็จะหล่อแบบ อินดี้อินดี้โหดๆอ่ะนั่นแหละ น้ำตาจะไหลจะน้ำตาจะไหลไปแบบเห็นเห็นพี่กางกางมุ้งให้ให้พ่ออ่ะ น้ำตาจะไหลจริงๆแบบอุ้ย ทำไมพี่พี่ใจดีเหลือเกินแต่หน้าพี่โหดมาก อยากหอมแก้มจริงๆเลยน้องจูนบอกว่า จูนสิบเอกค่ะพี่ไอซ์อ่าน้องจูนเป็นสิบเอกนะคะ คุณกระท่อมบอกว่าตะวันกอดกอด เออน้องไอซ์บอกว่าอ่าลบข้อความน้องไอซ์บอกว่าน้องตะวันบอกว่าหัวใจกอดกอดน้องไอซ์บอกว่า เออชอบดัน จ้า กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ น้องตะน้อง น้องจูนบอกว่าหัวเราะกากากยายดวงบอกว่าหัวใจกอดกอดหัวใจบวกบวก เออน้องน้องจูนบอกว่า จริงสิพี่ตุ๊ก ใช่ใช่ จริงๆจริงๆน้องไอซ์ น้องน้องจูน น้องจูนเป็นสิบเอกนะคะก็น้องจูนก็ยังไม่ได้เปิดช่องเราวันนี้ไม่เมาจ้ะวันนี้วันนี้ไม่เมาอ่ะตุ๊กก็ได้สสองชั่วโมงแล้ววันนี้ตามที่ใจตุ๊ก เอ่อนับเอาไว้เนาะนับเอาไว้ มันก็จะได้สองชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็ได้หกร้อยกว่ากว่าเนาะ ถ้าเรา ถ้าเราขยันเราก็จะได้ไปเรื่อยๆวันละสองชั่วโมงวันละชั่วโมงเราก็พยายามทำไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะเราก็อย่าลืมไปเยไปเยี่ยมเพื่อนๆด้วยนะจ้า เอ่อ น้องไอซ์บอกว่า สิบเอกมาจับไอซ์ได้ไหม ไอซ์อยากถอดเสื้อผ้าวิ่งหนีตำรวจจ้า เอ้า เป็นไปซะอย่างงั้น โอ้ย <laughs> เขาจะจับแต่คนทำผิดเท่านั้นน้องไอซ์คนทำไม่ผิดเขาไม่จับ น้องไอซ์ทำอะไรผิดละจ้าอืมยังจะวิ่งหนีอีก โอ้ยถอดเสื้อผ้าด้วยอะ เดี๋ยวสิบเอกจับนะจ๊ะ เออเออเออน้องจูนหัวเราะกากๆเลยน้องน้องมะลิหัวเราะกากๆคุณยายดวงหัวใจกอดกอดคุณยายดวงหัวใจบวกบวกน้องไอซ์บอกว่า วันนี้สุดยอดเลยจ้า ดันดันจ้าพี่ ขอบคุณมากๆจ้ายายดวงบอกว่าให้ลูกไก่มาสองตัว ยายดวงหัวใจกอดกอดขอบคุณมากๆจ้า วันนี้ตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนเด้อเอ่อตุ๊กก็จะไปทำหน้าที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร แม่บ้าน อ่าล้างจานหุงข้าวอะไรอย่างงี้น่ะ อืม เนาะแล้วก็เดี๋ยวตุ๊กก็จะขึ้นไลฟ์สดไปเรื่อยๆบ้าๆบอๆของตุ๊กไปเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เอ่อน้องไอซ์บอกว่า เอ่อถ้าจับไอซ์ได้ก็ถอดเสื้อผ้าวิ่งหนีตำรวจนี่แหละ โอ้ยเนาะ bye bye จ้า bye bye จ้า bye bye จ้าน้องจูน bye bye คุณกระท่อม bye bye จ้าก็ฝากคุณกระท่อมของตุ๊กด้วยนะจ้าน่าจะโหดสักหน่อยแต่ว่าใจดีดีจ้าใจดีใจหล่อมาก ดีดแคนก็เพราะ อ่าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า น้องไอซ์บอกว่าน้องจูนสิบเอกขอขอบคุณมากๆค่ะสิบเอกนะจ๊ะน้องจูนเป็นสิบเอก เป็นลูกสาวนายพลจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอโทษขออภัยลงไลน์นะจ๊ะ